สวัสดีครับ ช่อง leeming Show นะครับ วันนี้ลีมิงจะมาพูดถึงเรื่อง ซีเกมส์นะครับ ในความทรงจำของลีมิงและก็ประเทศไทยจะหวนกลับมาเป็นเจ้าภาพนะครับ ในปีหน้าเป็นซีเกมครั้งที่ 33 เราจะจัดที่กรุงเทพ ชลบุรีแล้วก็สงขลานะครับ โดยกำหนดวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคมนะครับ ทีนี้ ย้อนไปถึงซีเกมในสมัยตอนที่ลีมิงยังไม่ได้เป็นผู้สื่อข่าวเนี่ยโอ้โหเวลาเชียร์ชมอะไรเนี่ย ตั้งแต่ยุคมันเป็นเอเชียนเกมแล้วก็พอมีอินโดนีเซียฟิลิปปินส์มาก็จะเป็นซีเกมนะฮะตอนนั้นเนี่ย พออินโดนีเซียเข้ามาเขาก็เป็นฐานรากนะครับที่จะเลือกเจ้าเหรียญทอง นะฮะแต่ดูเหมือนพอซีเกมครั้งที่ 18 ที่เชียงใหม่ 2538 นะครับเราก็แยกทีมการเป็นฐานรากแล้วก็ไปเป็นถ้วยเหรียญของอินโดนีเซีย นะครับสุดท้ายเราก็เป็นพี่ใหญ่นะครับแล้วก็โดยมีเวียดนามนะครับก็ สลับสับเปลี่ยนถ้าเขาเป็นเจ้าภาพเขาก็จะ ได้เจ้าเหรียญทอง แล้วก็ดูเหมือนว่า หลังๆเขาก็จะแซงเรา แต่พอคนบอกว่ามาเทียบกับชนิดกีฬา ที่ในเอเชียนเกมโอลิมปิกเกมเนี่ยเราก็ชนะบ้างแพ้บ้างสูสีกับเวียดนามนะครับแล้วก็มีโลกสวยของคีแมนกีฬาบ้านเรานี่บอกอุ้ยมันจัดกันเยอะนะการกีฬาแบบจับชาย แล้วก็มีคนเย้ยหยันว่ามีตีจับกระโดดยางนะฮะเป่ากบเข้าไปด้วยเลยไหม มันก็เลยทำให้ซีเกมเนี่ยคลายมนต์ขลังความน่าสนใจแล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์นะครับ พอเรากลับมาเป็นเจ้าภาพนะเมื่อ 4-5 ปีเนี่ยนะครับ ก่อนหน้าเนี่ยถึงคิวเรา ลีมิงก็คาดหวังว่าซีเกมครั้งนี้ประเทศไทยเนี่ย จะเป็นแม่แบบ เราจะเป็นพี่ใหญ่ยักษ์ใหญ่ของอาเซียนที่จะ โชว์ให้เห็นว่าจะไม่มีกีฬาเยอะ จะเน้นกีฬา ที่เป็นสากลใน เอเชียนเกม และโอลิมปิกเกมเป็นหลักนะฮะแต่สุดท้ายลีมิงก็สิ้นหวังแล้วนะครับเพราะว่าล่าสุดในการประชุม ของคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยก็คือโดยมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะฮะในฐานะประธาน นั่งหัวโต๊ะเนี่ยท่านบอกเลยว่าแม่ซีเกมครั้งนี้เนี่ย เราจะต้องลุยให้ได้นะครับประสานงานแล้วก็จัดอย่างยิ่งใหญ่ สะท้อนศักยภาพประเทศไทย นะฮะเน้นวิทยาศาสตร์การกีฬาก็พูดกันไปนะฮะถ้าจะพูดภาษาก็ตามบทนะฮะพูดกันไปตามบทแล้วก็ และลงท้ายว่าเราเนี่ย จะบรรจุทั้งหมด 50 ชนิดกีฬาแม่เจ้าโว้ย นะครับก็ก่อนหน้านี้ท่านรัฐมนตรี กีฬาคนใหม่ท่านก็มาบอกแล้วจะเอา 50 ชนิดกีฬาโดยมี 2 กีฬาสาธิตนะครับ ก็ค่อนข้างแน่นอนละ 99.99% นะฮะ นั่นก็ทำให้ลีหมิงสิ้นหวังนะครับสำหรับการจะเห็นมนต์ขลัง ความศักดิ์สิทธิ์น่าสนใจของซีเกม และเท่าๆกับที่ถ้ามันจะจัดเยอะกันอย่างนี้จริงๆเนี่ยคุณกำหนด อายุ ในซีเกมนักกีฬาทุกชนิดไม่เกิน 23 ปีเหมือนฟุตบอลไปเลยดีไหมนะครับเพราะจะได้เป็นเวทีให้กับนักกีฬาดาวรุ่งเยาวชนทีม B แล้วก็นะครับพัฒนาสู่เอเชียนเกมต่อไปนะฮะสำหรับกีฬา มหกรรมของ ชาว เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 11 ประเทศนะครับ นะก็ดูแล้วก็หมดหวังแล้วครับนะยิ่งจัดก็ยิ่งเละเลอะเทอะนะครับ ซีเกมนะนึกว่าไทยจะเป็นจุดเปลี่ยนสุดท้ายก็ ไร้ ความหวังนะฮะแล้วก็บ่งบอกให้ถึงวิสัยทัศน์ ของ รัฐมนตรีกีฬารวมถึง คนในองค์กรที่แก่เล้าแย่นะฮะ มุมมองความล้าสมัยย้อนยุค คิดแล้วไม่มีอะไรที่แปลกใหม่นะครับ ก็บอกตรงๆว่าเซ็งและก็ผิดหวังนะครับนี่คือ มุมมองของนักข่าวกีฬา 34 ปีแล้วมั้งนะฮะเข้ามา 2533 34 ปีหลี่หมิง 61 ปีครับทำงานก็เกินครึ่งชีวิตประสบการณ์ในการทำข่าวกีฬามาเยอะนะฮะก็ได้แต่บทให้ฟังกันคิดเห็นกันยังไง คิดตรงกับหลี่หมิงหรือไม่ซีเกม จับฉ่ายเกมขอบคุณครับ ปูนปูนชัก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 สวัสดีครับพี่
ยีราฟ ฮะ ยีราฟยีราฟ ฮะ ไหนอะ
หล่น จะเรียนแบบ